สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ ในชั่วโมงวิชาภาษาไทย เราจะมาเรียนเรื่องอ่านเขียนสระเอะกันนะคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยรูปสระเอ ตัวอ และรูปสระอะ มีพยัญชนะต้นอยู่ระหว่างรูปสระเอกับตัวอนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านแจกลูกสระเอะกันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยให้เด็กๆฟัง แล้วก็ค่อยอ่านตามหนึ่งรอบนะคะ เกอะ กอเอะเกอะ เจอะ จอเอะเจอะ เบอะ บอเอะเบอะ เปอะ ปอเอะเปอะ เขอะ ขอเอะเขอะ เถอะ ถอเอะเถอะ เฟอะ ฝอเอะเฟอะ เสอะ สอเอะเสอะ เชอะ ชอเอะเชอะ เพอะ พอเอะเพอะ เยอะ ยอเอะเยอะ เรอะ รอเอะเรอะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากที่ได้ฝึกอ่านกันไปแล้วนะคะ ครูฝางมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำกัน กิจกรรมของเรามีชื่อว่า อ่านเขียนสระเอะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ เขียนชื่อจริง นามสกุล ลงในสมุดบันทึกรายวิชาภาษาไทย จากนั้นให้นักเรียนเขียนคำและแจกลูกคำที่ประสมด้วยสระเอะตามที่ครูกำหนดให้จำนวน 5 คำ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆรู้แล้วว่าคือคำว่าอะไรให้เด็กๆเขียนลงในสมุด อย่าลืมเขียนแจกลูกด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 และสุดท้ายข้อที่ 5 ค่ะ ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆขีดเส้นใต้ แล้วก็สามารถส่งงานได้เลยนะคะ ส่งภายในวันที่ 20 มกราคม 2564 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ